สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะ มาแนะนำวิธีการใช้ มิกซ์ X-AIR นะครับ อันดับแรกนะครับก็เข้าไปที่ตัวแอปเลยนะครับ อันนี้จะไม่ได้บอกสอนวิธีการ ติดตั้งแอปนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูจำลองนะครับจำลองให้ดู ก็เข้ามาที่แอป แล้วก็ของผมจะ สำหรับคนที่ Connect นะครับ จะกดตรงเมนูคำว่า Search ด้านบนนะครับ มุมขวาเห็นไหมครับ ส่วนผม ไม่ได้ Connect ที่ Mix นะครับ แต่จะเป็นโปรแกรมจำลองนะครับ ก็เข้าออฟไลน์นะครับ ผมจะเลือกเป็น เลือกรุ่นนะครับ เป็น เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด แล้วก็ กดโอเคนะครับ พอเข้ามานะครับ ที่หน้าหน้าตาของ Mix นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ละ Channel นะครับ แต่ละ Channel นะครับ จะมีให้ดูนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ตรงสไลด์นะครับ ก็เหมือน สไลด์ทั่วไปนะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ แต่ละช่องนะครับ อิสระ ทีนี้มาดูเมนูต่างๆ ในตัว ในตัวแอปกันนะครับ สมมุติว่าผมใช้เมนู Channel ที่หนึ่งนะครับ ก็ จะเลือกเมนู อี คิว นะครับ จะปรับ อี คิว นะครับ ก็กดเลือกตรงสีขาวๆนะครับ เห็นไหมด้านบนตรงเลข คำว่า ซี เอช ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับ กดเข้าไป กดเข้ามาตรงนี้นะครับ จะเป็นเมนูย่อยของแต่ละช่องนะครับ ก็จะมีคำว่า อี คิว นะครับ กด เดี๋ยวกด on นะครับ กดเปิดตรงนี้ ครับ ก็จะเป็น on คือ on อี คิว ตรงซ้ายมือจะเป็นคำว่า gate ไหมครับ แล้วก็กด on นะครับ ถ้าจะใช้เมนูตรงนี้ มุมขวามือจะเป็น compressor นะครับ กด on นะครับ ถ้าจะใช้งาน เดี๋ยวเรามาดู นะเมนูนะครับ ตรงคำว่า gain เห็นไหมครับ ตรงนี้ ครับ เราจะ มาเร่งขึ้น ก็ได้นะครับ เร่งขึ้นหรือเบาลงก็ได้เนี่ย ถ้าเรากดแช่นะครับ กดค้างนะครับ กดค้างตรงคำว่า gain อ่าแล้วเราจะเลื่อนเป็นสไลด์อย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นลงได้อิสระ พอเราจะปิดหน้าต่างนี้แล้วก็กดอีกทีหนึ่งกดแล้วปล่อยครับ มันก็จะหายไปเห็นไหมครับ ตรง gain มันก็จะเร่งอยู่เห็นไหมครับ ตรงเมนูข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับคำว่า ไฟ สี่สิบแปด นะครับ เราต้องกดค้างนะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าให้กดค้าง มันถึงจะเป็นเปิดใช้งาน ไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ใช้สำหรับพวก เป็นไมค์คอนเดนเซอร์พวกนี้นะครับ จะใช้ไฟตัวนี้ ถ้าปิดก็คือกดค้างอีกทีนะครับ มันจะปิด ส่วนเมนูตัวนี้ ไอ้กลมๆด้านบนนะครับ จะเป็นเมนู สัญกับเฟสสัญญาณนะครับ สายสัญญาณที่เราต่อนะครับ ส่วนข้างล่าง จะเป็นคำว่าลิงก์นะครับ คำว่าลิงก์ เรากดครั้งหนึ่งมันจะถามนะครับ เห็นไหมครับ มันจะถามว่าไปลิงก์กับช่องที่สองไหม channel ที่สองไหม ถ้าเราจะลิงก์ก็กด yes นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้น อันนี้มันจะไปลิงก์กับ channel ที่สองนะครับ คือเรา เราเลื่อนสไลด์เดียว แต่มันจะไปสองสไลด์ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เลื่อนหนึ่งอัน เลื่อนช่องที่หนึ่งนะ มันจะไปคู่กัน เห็นไหม อ่า นะครับ ถ้าเราจะเอาลิงก์ออกก็คือกดครั้งเดียวนะครับ ปิดไปได้เลย ตรง ใต้คำว่า channel ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น pan นะครับ มันจะ pan เห็นไหมครับ ตรงสีเขียวๆตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เรากด เรา เรากดหนึ่งครั้งนะครับ กดปล่อย เห็นไหมครับ คำว่า pan ถ้าเรา จะให้มันออกเท่ากันก็ pan มาซ้ายขวาเท่ากันก็ศูนย์ เห็นไหมครับ จะ pan มาฝั่งนี้ ก็ขยับได้ แล้วก็กดหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะปิดหน้าต่างลงไป เดี๋ยวเรามาดูเมนูแต่ละเมนูนะครับ เมนู gate นะครับ กดเข้าไปเห็นไหมครับ ตรงคำว่า เลขอ่า volume ที่เร่งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะสไลด์ขึ้นได้นะครับ ความชันของเสียงนะครับ ตรงนี้ เราต้องการ เปิดสัญญาณน้อยมากนะครับ เปิดสัญญาณน้อยหรือมากนะครับ ให้เสียงเข้าไปได้ นะครับ ตรงนี้หมุนขึ้นหมุนลงได้ หรือเราจะกด อ่า มันต้องกดปล่อยนะครับ กดแล้วลูดเลื่อนเอานะครับ มันจะมาของมัน เห็นไหมครับ ความชันมันจะเป็นตามกราฟนะครับ อันนี้ก็ลอง กดแล้วลองพูดดูนะครับ จะให้สัญญาณ ออกมากออกน้อย คือเมนูมันจะเป็นเมนูย่อนะครับ ไม่เหมือนในโน้ตบุ๊กนะครับ ในคอม อันนี้เป็นแบบย่อ นะครับ พอเราตั้งเสร็จนะครับ เรากดออกไปมาดูเมนู อี คิว นะครับ กดคำว่า อี คิว เข้ามานะครับ ก็จะเจอ ย่านของเมนูของ อี คิว นะครับ เป็นสไลด์นะครับ ขึ้นลง มี low cut มีย่าน อี คิว นะครับ การปรับเลือก ได้หมดนะครับ เราลองปรับดูเอานะครับ ตรงนี้ปรับแต่งแล้วแต่ความถนัดความชอบของแต่ละคนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เป็นเมนู อี คิว ทีนี้มาดูเมนู Compressor นะครับ Compressor ก็เหมือนกับ gate เมื่อกี้แหละครับ ตรงนี้ปรับได้นะครับ เราต้องการ จะ drop เสียงไว้ที่ เท่าไรมากน้อยนะครับ ลองใช้ไมค์แล้วลองพูดดูก็ได้นะครับ ว่าต้องการให้เสียงระดับไหนผ่านได้ ให้ drop ลงนะครับ ตรงนี้ ใช้คอมเพรสเซอร์กดนะครับเลื่อนขึ้นลงได้ก็ฟังเสียงเอา นะครับ ทีนี้เมนูต่อมานะครับ เป็นเมนู send นะครับ เห็นไหมครับมุมขวามือ กดเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ กดเข้ามาคำว่า send เนี่ย เห็นไหมครับ ข้างล่างจะมี bus หนึ่ง bus สอง bus สาม ไปถึง เอฟ เอ็กซ์ send นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็น พวกเอฟเฟกนะครับ เนี่ย เปิดเอฟเฟก ตรง bus นี่ก็จะเป็นพวกมอนิเตอร์นะครับ สัญญาณ send สัญญาณเร่งมาออกมอนิเตอร์นะครับ จะเอามากน้อยประมาณไหนนะครับ มันก็จะอยู่หน้านี้นะครับ อันนี้เป็นเมนู main นะครับ main main นี้จะมี หน้ารวมนะครับ จะมีให้เลือกพวก หลักๆนะครับ จะเป็นพวก มันย่อมาอยู่ในนี้หมดนะครับ เป็นหน้ารวมนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรง main ก็ ไม่ได้ใช้อะไร เพราะว่า main main ก็จะมีพวก แอล อาร์ แหละครับ พวกนี้ พวก pan นะครับ เห็นไหมครับ pan แอล อาร์ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรครับ เมนูตรงนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การใช้งาน เดี๋ยวส่วนรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ จะนำมาให้ดูอีกที อันนี้เป็นแค่แนะนำ ย่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะแนะนำวิธีการปลีกย่อยเข้ามาอีกพวก ตั้งเอฟเฟกต์ยังไง ปล่อยสัญญาณ เอฟเฟกต์ยังไง มอนิเตอร์ยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตาม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ